ปะ
ไอ้สองมาแฟนแน่เลย โอ้
ไอ้โทนี่ยังไม่นอนอีกเหรอ
ดีเพื่อน เฮ้ยพรุ่งนี้ไปบ้านที่ปอเต้าไปป่ะมึงอะ
ไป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 เจอกันที่นู่น
เจอพรุ่งนี้เพื่อน
ไอ้หลงอยู่ข้างในอ่ะ
เออได้ สวัสดีครับ อ๋อเหรอ
ฮัลโหล
อ่าได้ยินละ
สวัสดีครับมาตามหาคนหายอ่ะ
เออ อ้าวคนหายดิเฮียเมื่อกี้โดนกระทืบที่ airdrop ด้วย ไอ้ซัด
คนไหนชื่อสองครับ
มีคนชื่อสองอยู่ในแก๊งไหมอยู่ในนี้ไหมครับ
มันไปเตะบอลหรือเปล่ามันไปเตะบอลหรือเปล่า
ผมเดี๋ยวบอกว่าเมื่อกี้ผมโดนกระทืบผมโดน
หมูป่าอะคาเดมี่อ่ะ
ผมโคกแก๊งเอ็นจีโดนกระทืบครับผมตามหาน้องมัน หาไม่เจอหาไม่เจอครับ
ไม่แต่เฮียอยู่อย่างนี้มันไม่เห็นไม่เจอไอ้สองนะ
อืมไม่อยู่มั้งอ๋อเจอกันครับโอ้ยเห็นทุกคนเจอกันครับ
ส วัสดีครับคุณซัมแวน
ไอ้สอง
ซัมแวนสวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะคนนี้
ซัมแวนซัมแวน
ซัมแวน
ใช่ซัมแวน
ใช่ซัมแวนเหรอวะ
ใช่ซัมแวนซัมแวน
ชื่อโคตรแปลกเลยสวัสดีครับคน
ใช่เขาชื่อซัมเมอร์แหละแต่
อ๋อ มึงอ๋อโอเค
คุยผมอยู่
คะ
เฮียทำอะไรอ่ะ
มาหลอม
ว่าเราว่าใคร
หลอมเคยโชว์ไง
อ๋อสองคนเหรอ
ใช่
เดี๋ยวไอ้นี่เสื้อคู่
อ๋อแปลกนะอันนี้
ซัมเมอร์มาใครครับ
ไอ้เชี่ยนักข่าววะ
มาใครครับ
ลองถามมาดิ
มาใครเอ่ย
มากับ คุณสอง
มึงใช่ไหม
โอ๊ย
เมื่อกี้แก๊งโดนกระทืบด้วยไอ้ส้นตีน
สองของเราก็คือไอ้ดอบมึงไม่ไปอีกแล้ว
เอาเดี๋ยวไม่รู้ว่าอยู่กันไม่บอกไม่รู้นึกว่าไปนอนกันแล้วผมก็จีเหล็กเข้าตู้ได้ตั้งพันแท่งแล้วเนี่ย
โห ดูแต่งตัวดิ
ไอ้เหี้ยจบกัน
น่ารักมากมั้งไอ้สัตว์ฮะ อืมกลับมายังไม่ได้เจอมึงเลย
โอ้ย โอ้ยสวัสดีครับพี่ชาย
ตั้งแต่กลับมากูยังไม่ได้เจอมึงเลยเนี่ย
ผมก็คิดถึงพี่เหมือนกันครับพี่
โอ้โหไอ้เหี้ยพี่ก็คิดถึงมึงไอ้สอง
ใช่ครับพี่
คิดถึงมึงชีพหายเลยว่ะน้องชายของพี่เดี๋ยวนี้มึงไว้ผมยาวแล้วอ๋ออ๋ออ๋อมึงอยู่นี่เหรอ
อ่ะ พี่ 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 ครับผมคนนี้พี่
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เฮ้ยโทษทีไม่ค่อยดีมั้ง
อืมครับพี่
หยอกหยอกสวัสดีครับนี่ชื่ออะไรซัมเมอร์ใช่ไหม
รักนะ ครับ ใช่ครับพี่
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมโทนี่นะเป็น พี่ตอบมาละ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ขอโทษนะ
สวัสดีครับ
อันนี้พี่ชายเขาจริงๆเลยเนี่ยที่รักเอ้ยไอ้
ที่กอด
อื้อหือ นี่สัตว์นี่
ไม่ต้องสัตว์นี่มึงควรโดนแก๊งกระทืบโตมาด้วยซ้ำไอสัตว์
อะ
เออ
ใช่เหรอ
โลโต้ก็มาโอ้
โตยังมาเล่น airdrop เลย
โอ้วิต้าก็มาเมื่อกี้
ไม่ใช่คือผมไม่รู้จริงๆพี่มาตี
ลิต้าเมื่อกี้ก็ลิต้าก็มาด้วย
5แล้วอ่ะพี่ผมไม่รู้พวกพี่อยู่เห็นพวกพี่เหนื่อยกันน่ะ
ไอ้ขายอะไรอ่ะ
น้องขาย
เท่าเหล็กอะไร
เออไม่เป็นไรเข้าใจได้อยู่กับหญิง
ไอ้นงไอ้เนิ
เท่าเหล็กได้ไหม
ถือว่าเข้าใจได้
ร์ดมาหมด
ถ้ามึงอยู่ผู้ชายเนี่ยเข้าใจไม่ได้แต่นี่อยู่กับหญิงถือว่าเข้าใจ
27เอาไปไหมครับ
25ได้ไหม25ได้ไหม
ได้ เจอกันน้องชาย
ห้าเหรอครับได้ครับ
เออ
ไปละเดี๋ยวไปละเดี๋ยวบินก่อน
สักพันแท่ง
ผัดหูน้องไม่มีตู้เก็บอ่ะ
เอาเหรอ
นะครับมึงต้องไม่ต้องแบบว่า
ไม่แต่ถ้ามีเอามาขายเรื่อยๆเหลืออยู่
ไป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 
เออ
ที่เหล็กอ่ะ
ให้ต่อมันอยู่นี่ไป
ได้ครับได้ครับ
เออเจอกันต่อแล้วดูแลตัวเองด้วยมีอะไรข้อความมา
โอเคครับ
มีเงินใช้ปะเนี่ยอ๋อเหรอ เอ้า
เบาเบา
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ผู้หญิงมึงบ้ากูขนาดนี้เหรอเนี่ย โหไม่น่าดูดิ
สอง
โหมึงดูดิ
ไอ้สอง
ใครเป็นเฮียวะเมื่อกี้
ได้กูคุยกับซัมเมอร์งั้นอ่ะมึงไม่คุยกูคุยเอง
คะ
สวัสดีครับ
เอ้าคุณกลับหรือเปล่า
ดับ
อ๋อ โอ้ดับมั้ง
พี่
อ่าว่าไง
พี่ถามว่าอะไรมีผมไม่มีตังค์ใช้ผมถึงมาจีเลยขายไงพี่
อ๋อจีเขายไม่ตังใช้
ใช่ใช่ครับ แล้วพรุ่งนี้เพราะว่าถ้าไม่มีอะไรผมก็จะไปทำงานขาวอีกเนี่ยจนกว่าจะมีงานแก๊งอะถึงจะไปทำ
เออ
เพราะก็พวกพี่ไม่ยังไม่ได้สั่งอะไรไว้อะ
เออ เออเดี๋ยวพรุ่งนี้เฮียเฉินเข้ามาแต่พี่ไม่อยู่เดี๋ยวเฮียเฉินด้วย
ก็เลย เอาอีกแล้วพี่ไม่อยู่อีกแล้วขอตังค์ใช้หน่อยพี่ผมมีตังค์ใช้แล้วพี่
เรียกอะไร
เลข360ครับพี่
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเลขเข้าตู้พี่ด้วยนะมี1,000อ่ะ
ควีนคุยกับใคร
คุย
เออเดี๋ยวเรียกมาพี่
คุยกับปัง
ได้ครับ
เอ้า
ปิ้ง
มีพันแท่งละ
อ๋อ
ครับ
คุยกับ
ปังปิ้งมา
เดี๋ยวเข้าให้
ปังปิ้ง
แล้วเหรอ
ใช่
ปังปิ้ง
ครับสอง
เธอ
มานี่
ครับครับ
เธอ
พศเขามาแล้วไม่ใช่พศคนนี้หรอก
แล้ว โอ้โห
พศสองเขามาแล้ว
คนไม่ลง
คุณอ่ะ
พศหนึ่งเขามาแล้ว
อันนี้
ว่าไงคะ
อันนี้คุณอยู่แก๊งไอ้18คนหรือเปล่า
ไอ้สองตอนนี้เงินเหลือเท่าไหร่
แก๊งหญิงล้วนหรือเปล่าครับ
อะไรนะพี่
ใช่ค่ะ
เงินเหลืออะไร
พศพศพศ
เหลือ ประมาณหมื่นกว่าครับพี่
หมื่นกว่า
ครับ
โอเคเหลือเท่าไหร่มังกรเลย
ครับพี่
เออถ่ายเลยเออบัญชีมาให้ดูดิมังกรก็ถ่ายส่งมา
ว่าไงว่าไงพศ
ได้ครับพี่
เธอเขาถามมาไง
เออ384เอ้ยเบอร์พี่ส่งข้อความมาดูรูปด้วยถ่ายตอนนี้เลย
พศ แป๊บนึง มานี่กูเหรอมานี่ดิ อะไร
ไอ้สองมีเงินเท่าไหร่ บอกไปเลย
ถ่ายรูปมาแล้วก็
เฮ้ยมันมีเศษอ่ะมันเหลือเศษเอ้า
นั่นมา เพราะตอนนี้ใครที่จะเบิกเงินนะถ้าผมไม่มีจริงๆเดี๋ยวจะเอาให้แต่ถ้า แบบว่า
ไม่มีอ่ะพี่โทนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่เฮียมีเฮียตัวมีเลยโถ แต่แปลกว่ามาสองคนได้ไงนะไม่มีคนคุยปะกลุ่มนั้น ต้องมีเปล่ามีค่ะมีคนไหนบอกเฮียปะเนี่ย
ไม่รู้ไปถามเขาดิไม่รู้
โอ้ใช้คำว่าไม่รู้ด้วยดิเออเออ เออคุณ
พี่
หนูเออ
ฮะ ไม่รู้เหมือน
พี่โทรศัพท์ผมเน็ต
เออคุณนกครับคุณนกเออนี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
พี่โทรศัพท์ผมเน็ตหมด
ชื่อเดลี่ควีนค่ะ
เออ ชื่ออะไรนะฮะ
เดลี่ควีนค่ะ
อ๋อเดลิควีนนี่ รู้จักกับเฮียหลงไหมครับ
รู้จักค่ะ
สนิทกันขนาดไหนฮะ
ก็สนิทเหมือนคนปกติเขาสนิทกันนะคะ
อ่างั้นยังไม่ได้สนิทพิเศษคนนี้ชื่ออะไรครับ
เออชื่อหมิวค่ะ
มิว
หมิว
หมิวเออสนิทกับเฮียหลงไหมครับ
เออไม่รู้จักเลยค่ะ
อ๋อก็คนนี้ก็คนนั้นพิเศษหน่อยเอออันนี้ของตอบไปแล้วไม่ต้องถาม เออเฮียสรุปคนไหนอ่ะ
หืม
ไปแล้วนะพี่เจอกันครับ
อะไรคนไหน
ปาเธอ
คนนี้แหละดูทรง
เดี๋ยว
คนนี้แหละ
คนนี้ไง
อะไรอะ
เออคนนี้คนนี้คนนี้เออถือว่าคนที่สนิทแต่คนนี้ไม่สนิทเข้าใจได้แป๊บนึงนะ
ที่รักปาเธอไปเถอะไปเถอะ พี่ไปนะครับพี่
ไม่สนิทปิดหมด
ครับ
เออเลขมันเออส่งเลขมาด้วยเอา
คืออะไรอะ
ไม่สลดปิดอีก
อ้าย
เอามามามา ส่งมาส่งมา
มันเหลือเศษอะ
มีเท่าไหร่
ในตัวผมอะ
มีแสนพี่มีแสนมีแสน
คุณควีน
100,000
โอ้ย
คะ
มึงมีแสนแต่มึงขอตังกู
รวยยังไงสอง
มีเศษปะใครมีเศษ
384
เศษ
เสียใจ
โอนมา
อะไร
เลย
30,000
เศษใจเหลือ
โอ้
เศษใจก็ไม่มี
พี่
ไอ้สองมันเขาเหลี่ยม
ค่ะตอนนี้
โอนมา 30,000
เลย
น้ำลายแตกไปหมดแล้วค่ะ
เอาเศษเหล็กเอาเศษเหล็กเศษเหล็ก
จริงเหรอพี่
แตกไปหมดแล้วค่ะ
384 โอนมา 30,000
มีอย่างเดียวค่ะ คือไปฉี่อีกรอบนึง
ข้อหามึง มีตังค์แต่มึงบอกไม่มี
ใช่หรอ
ใช่มันจะได้ไม่ได้
ตังค์
ไม่ผมมีแต่ผมจะแกล้งพี่ผมจะเอาพี่ผมทำเหล็กให้พี่
เจ็บ
384
ผมจะเอาเหล็กเข้าให้ตู้พี่นี่ไง
เอามา 50,000
โคตรแสบเลย
ไม่อันนี้เอาให้ควีน
เอา ถ้ามึงพูดอีก 60,000
โคตรแสบ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุกเข่าทำไมอ่ะ
ยังไงสรุป
เฮ้ย
อืมไม่โอนไหมพี่ก่อนว่า
384
ทำอะไรกันอ่ะ
ไอ้สอง
ใช่ใช่
โอ้
เออข้อหาอย่าโกหกเข้าใจปะ
ควีนเลขอะไรควีนควีน
ไม่ใช่คือผมบอกว่าผมจะทำเหล็กเข้า
ที่เราจะโกหกเอาง่ายๆ
ไป
ไม่ได้โกหก
ที่เราจะโกหก
คนละใบ
คือจะบอกอยู
เด็กดึงแพ้เหรอ
คนละใบเออ
่
สามสามสามเจ็ด
ตามนั้น เออ
ซัมเมอร์
เก้า
ผมจะบอก
หญิงไป
ค่ะขอ
ค่ะ
อยู่
ไปเปลี่ยนชุดหน่อย
สามเจ็ดเก้า
ไม่ได้จะโกหก
เอาไปละให้ไปละ
ไม่มีหรอก
จะโกหกไอ้สอง
ไม่ได้โกหก
ที่หลังอะ
เดี๋ยว
กูจะบอกอยู่ก็กู
เราต้อง
ไม่
แกล้งไง
รอ
เออก็ไม่ว่าอะไรไง
ไม่ต้องเลย
ปังก่อนนะปังจะ
อืม
ใครอะคะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มาหา
แล้วปังมาไงอ่ะ
อาสองใครอะ
ปังขับรถมาสิ
ไป
เขาเป็นใครอะ
ปังอยู่
อ่า
ไม่กับคุณกับใครครับ
ที่จีเหล็กไม่ใช่เหรอ
คนไหนอ๋อ
คนที่เขามาถามว่ารู้จัก
ปังไงปัง
อาหลงไหม
อ๋อเออ
ทำไม
อ๋อ
ผมชื่อโท
ปังต้องอยู่
โทษที
นี่ครับ
พี่ชายเขาเองอยู่ในแก๊งเขา
โทษนี่หว่า โทษทีโทษทีโทษที
นะเป็นน้องที่หลงนะเอาเรื่องมาถามไม่ใช่
อ๋อ
ผมมาขอเออผมมาอยู่กับแก๊งกับเออพี่สองเขาอะครับ
ฮะ
<laughs>
พี่จะผมว่าอะไรนะ
พี่สองนะครับพี่
เออพี่สอง เดี๋ยวอาสองมีเพื่อนก็ไม่บอก
มีเยอะด้วยครับ
อาสองไม่แนะนำเพื่อนให้หมิวรู้จักสักคนเลย
แสดงว่าหมิวโสด ไม่แสดงว่านี่ เขามาทำเป็นคู่แล้วคุณหมิวทำคนเดียวเหรอครับ
ใช่ค่ะอย่างเหงาเลยค่ะ
โอ้โห ยังเหงาเลยอ่ะสองทำไมไม่แนะนำเพื่อนๆให้รู้จักอ่ะ
ใช่ ใช่เขาใจร้ายมากแล้วเขาก็สวีทกันต่อหน้าหมิวอะ
โอ้โหดู
ไม่ใช่
ใช่
ดิ
ไอ้สองทำไมเป็นคนแบบนี้
เออทำไมคนแบบนี
ดูเสื้อคู่ดูแค่เสื้อ้คู่ก็รู้
พี่สอง
เออดูแค่เสื้อคู่ก็รู้
ไอ้สอง
พี่สองทำไมพี่ผมนะเมื่อกี้ได้ข่าวว่าจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเหรอครับผมพาไปไหมผมว่าง
เห็นปะ ใช่ค่ะอยากเปลี่ยนอะ2
ไปไหมครับ
วันแล้วไม่มีตังค์
เออได้เออแวนอยู่ช่วยงานสองก่อนนะ
ตอนนี้
ได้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 ครับได้ครับได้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 โอเคครับครับ
พี่ไปก่อน ได้ครับ
วีได้เปลี่ยนชุดแล้วทุกคน
พี่สองครับ ถ้าพี่เรียมกับผมอีกอะ
โบ๊ะบะโบ๊ะบะ
เลขมันจะเป็น50,000นะ นะครับพี่ ขอบคุณครับที่ให้ตังค์ผมมาใช้นะครับพี่
ไอ้สองเงึดเลย
นะ
โห
พี่สองเขาเป็นคนใจดีอย่างนี้แหละครับเขา
จริงเหรอคะ
ชอบให้ตังค์คนอื่นอะใช่
ทำไมไม่เคยให้หมิวเลยอะ
เนี่ยในบัญชีมีเป็นแสน นะพี่สอง
แต่พี่สองเขาใจดีค่ะเขาให้ปิ่นโตด้วย
โอ้เป็นคนให้ปิ่นโตด้วยเหรอครับ
ใช่ใช่ค่ะ
สุดยอดสุดยอด
ไปพักผ่อนมานะจ๊ะ
ผมจะเอาเงินไปซื้อคามาโชไงตอนแรกอ่ะ
ครับเอาพี่สอง
ผมจะบอกพี่อยู
ครับ
่
โอเคครับพี่สองเดี๋ยวไว้คุยกันครับผมไปละ
ครับ
ครับเงินเดี๋ยวได้คืนอยู่แล้วทำตัวดี
ไม่ได้เอาไม่ได้อยากได้คืนพี่ผมอยากให้พี่บ้างไงพี่ให้
เรากระเป๋าอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ผมมาเยอะแล้ว
ไม่เป็นไรครับพี่สอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีตังค์ใช้เปล่าเราอ่ะ
เอ
มีเปล่า
อ เออพอมีอยู่แต่อีกสักหมื่นสองหมื่นก็ได้ครับพี่
มีใช่ป่ะ360
โอ้โหย
เปลี่ยนชุดไหมอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะ
โอนมา
เออ
ขอเปลี่ยน
บอกให้
<laughs>
ชุด 200อ่ะ
ไปเปลี่ยนตั้งแต่แรกแล้ว
ขอเปลี่ยนชุดสองร้อยอ่ะ
ขึ้นมาครับขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาครับขึ้นมา
ไปไหนอ่ะไปไหนกันเอาไปไหน
เปลี่ยนชุดเหรอเราจะเปลี่ยนชุดเหรอ
พาไปเปลี่ยนชุดพา
เอา
ไปเปลี่ยน
ก็อยากเปลี่ยนชุดอ่ะ
ไปเปลี่ยนชุด
ชุดไง
ไม่ธรรมดา
เออ พาไปเปลี่ยนชุดไม่ธรรมดาตรงไหนวะ
นี่เขาอยากเปลี่ยนชุดแต่เขาไม่รู้จะเปลี่ยน
อุ้ย
อ้าวแล้วเออเออถามกันก็ได้ครับ
เออคุณ เออคุณชื่ออะไรคะ
เออผมชื่อโทนี่ฮะ
อ๋อ
เออชื่อหมิวใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วปกติก็ทำงานกับเออเพื่อนๆใช่ไหม
ใช่ค่ะคือแบบหนักมากเขาเข้ามาวันนี้วันที่สี่แล้ว
ทั้ง อืม
ใช่
แล้วเป็นไงฮะรู้สึกว่า ไหวไหมความที่เหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยค่ะแต่ก็สู้ไหว ก็คือโอเคอะค่ะ
ใช่ฮะ เหนื่อยแต่สู้แล้วทำอะไรตอนนี้ทำอะไรขายอะครับ
ใช่ ไม่เออคือแบบฟาร์มเหมืองกับไอ้จีเหล็กอะค่ะ
แล้วขายใครครับ
ไม่รู้อะค่ะไอ้ควีนเป็นคนขายน่าจะขายให้อาสองอะค่ะ
เนี่ย เออผมเลี้ยง
คือฟาร์มซื้อรถอะค่ะให้คนในแก๊งแล้วก็ทำงานกันตอนนี้ได้คามาโชสองคันแล้วค่ะ
อืม โอ้เก่งนะฮะ4 วันเองนะครับ
ใช่ฟาร์มกันหนักมาก
แต่อย่าลืมพักผ่อนกันด้วยนะครับ
โอ้ย ต้องเหนื่อยหน่อยแหละช่วงแรก
ใช
มาทีหลั่งเขาเนาะ
เข้าใจฮะแล้วก็อย่าลืมพักผ่อนด้วย
เลือกชุดช่วยหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ยเอาเป็นเลือกเองดีกว่าไหมครับเพราะใส่ชุดไหนก็น่าจะน่ารักอยู่แล้วนะครับ
อ้าวเหรอ โอ้ย คุณชอบผู้หญิงแต่งตัวประมาณไหนอะคะ ส่วนมากผู้ชายชอบแบบไหนอะ
ส่วนมากผู้ชายชอบแบบไหนล่ะ
เรียบร้อย
เออ
เซ็กซี่น่ารัก
ผมก็ไม่ได้ดูการแต่งตัวนะฮะผมชอบที่คนไม่ชอบการแต่งตัวมากกว่า
อ๋อจริงเหรอคะ
ใช่ครับแต่อะไรที่เป็นเขาอะมันก็น่าจะดีอยู่แล้วป่ะ
นี่
อืม เออแล้วเวลาฟาร์มนี่ได้ฟาร์มช่วงเวลานี้อย่างเดียวเลยฮะ
เออใช่ค่ะตั้งแต่ประมาณ2-3 ทุ่มจนเกือบตีสามตีสี่เลยอะค่ะ
อ๋อแต่รอบบ่ายๆไม่ค่อยเข้ามาฟาร์มใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคือ
ก็คือการจะเป็นการนอนมากกว่า
นอนเกือบเช้าใช่ค่ะแล้วก็มาช่วงเนี้ย ช่วงดึก
อืมฮะ
ทำไมไม่เคยเจอคนเลยอะ
เออผมเพิ่งกลับมานะครับแล้วก็ ไปธุระมานิดหน่อย3 วันนะฮะ
อ๋อว่าอยู่ อุ้ย
หน้าคุณคุณนะ
กระต่ายน้อยมาแต่ไหนนะ ปังกิ้งแต่งตัวแบบไหนดี แต่งตัวแบบไหนดี
ฮัลโหล
หึ
นั่นคือแกงที่ผู้หญิงมี18 คนใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหเยอะจัด
เออเยอะจริง
เฮ้ยแต่เขาฟาร์มโหดมากเลยนะเขา4 วันได้รถคำโชว์อะ
หึ
หึ พี่หลงช่วยหึ
นั่นคือ
แล้วมันก็หาย
เงินในกระเป๋ากู
<laughs> โอ้โหกูว่าแล้ว4 วันได้ขับมาโชว์สองคัน ไม่ต้องฟาร์มคันเลยวะ
ไม่แต่พี่ซื้อคันเดียวแต่อีกคันเขาน่าจะซื้อเอง
ไม่แต่เขาขยันจริง
อ้าวขยันนะขยันเพื่อน
เขาขยันจริง อืม
อย่างนี้แหละผลไม้แรกมีไฟกันทุกคน
ใช่ แต่ที่นี่มันก็เหนื่อยหน่อยนะ
อืม
แต่เยอะนะผู้หญิงเขาเยอะนะ
เออเขาลงแร่ทีกูนึกว่า
นี่กูชงให้ไปหลายคนแล้ว
งานอะไรไม่รู้
ไอ้แบน
ให้โชว์ให้สอง
ไม่พี่
อ๋อให้โชว์ให้สองด้วยเหรอ
ใช่ครับ
รออะไรอ่ะมาวันแรก
เออสายชงเลยว่ะ
มาวันแรกที่รักกันเลย
ช่วยใช้ได้ สุดยอดว่ะ เพราะสายเจ้าชู้
คนนี้เขาคนนี้เขาโสดอยู่ไอ้โทนี่
อะไรเพื่อนคนไหน
หมายถึงไอ้สอง
คนนี้แหละ
มันหมายถึงเฮีย <laughs> เอ้ยเพื่อนเอาเป็น กูรู้จักเขาในการเป็นเพื่อนดีกว่าวะ
อืมค่อยไปค่อยไปกูเข้าใจแผลมันยัง
อืม
มันสมานยังไม่
ไม่พูดปากดีแถมมันสบอ
หมดอะเนาะ อ๋อโทษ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  เอาก็ไงเราก็พูดความจริงไงเพื่อนถูกปะล่ะ
เออหยอกหยอก
เอาเพื่อนกัน20 คน
เออไม่ก็เป็นเพื่อนกันดิก็ถ้ามึงสมมติทุกเขา
เป็นเพื่อนกัน20 คนไปเลิกไปคนหนึ่งเรียบร้อยคนไม่ได้ต่ออีก19 คน
ไม่เป็นเพื่อนให้เป็นเพื่อนหมดเลย ก็คือเป็นเพื่อนอะก็สมมติถ้าเจอคนในแก๊งเขาอื่นก็เป็นเพื่อนต่อคนเจอผู้หญิงตอนบ่ายก็เป็นเพื่อนเหมือนกัน
ใช่ อืม
แต่ภารกิจเฮียคือ มีเบอร์เขาครบ18คนอ่ะ
ใช่เหรอ
สวย
เออดิเฮีย
แล้วเป็นไงได้ยัง
ได้มาสาม
ถามคนนี้
เหลือ15
เอ้ยเฮีย ลองเล่นกันป่ะผมกับเฮียใครจะได้เบอร์เขาครบเหมือนกัน
18คนเหรอ
เออ
เอาดิ
ตอนหน่อยปะถือเป็น
เอาละ
challenge 18คนนี่มาเวลาไหนวะงัว
แต่เห็น
ช่วง ช่วงไอ้นี่ปะ
ซ้ำๆนะคนใหม่ๆยังไม่ค่อยเจออะ
อืมใหม่ๆยังไม่เข้ามามีกันอยู่
ใช่ไหม
บ่าย
แค่สี่ห้าหกเจ็ดคนมาเนี่ย
บ่ายบ่ายมืดๆอ่ะเยอะ
บ่ายไม่
ที่เหมือง
มึงเล็งเลยที่เหมืองอ่ะเขาจะทำเหมืองก่อนเว้ย
ได้ได้เช้าช่วงนี้อยากจะกลับมาเดินทางนี้ผมก็ต้อง แบบว่าฟื้นกับ skill เท่าไหร่
อ้าวแล้วหมออ่ะ
เขาเลิกกับผมไปแล้วพี่ชาย
โอ้โหไอสัตว์เอ้ย
เขาบอกเลิกผมเออใช่เขา
อ้าวจริงเหรอ
เออดิ
บอกเลิกผม เฮียร้องไห้เกือบตายเหมือนคนจะตายอ่ะ
พีคกว่านั้นคืออะไรโทนี่
เฮีย
มึงเลิกปุ๊บใครเลิกตามต่อ
เออให้ฉันเลิกตามต่อด้วย เป็นไง สุดยอดป่ะผมเลิกตอนบ่ายให้ฉันโดนบอกเลิกตอนกลางคืนต่อ
อืม
โดนบอกเลิกทั้งคู่ด้วย
ตามไปติด ตามไปติด
เออโดนบอกเลิกทั้งคู่ด้วยประเด็นอ่ะ
ร้องไห้ทั้งคู่ด้วย
เชี่ยวเปิด shouting ไอ้เชี่ยเมื่อกี้ได้ยินปะวะน่ะ
ปวดหัวเลย
ฮะ
18 คนเมื่อกี้
โอ้โห
ไอ้สัตว์ทันไหมเนี่ย
<laughs> ไม่เหลือ
ไม่เหลือแล้วล่ะกูว่า
ทำไม18คนต้องจีบทุกคนเลยวะถึงจะได้เบอร์ ไม่จำเป็นอะ
เป็นถึงใครถึงไอ้โลเหรอ
ถึงการได้เบอร์อะ มึงว่าการได้เบอร์18คนนี่ต้องทำไง
มัน มัน กูก็ขอปกติปะวะ
เออ
ก็คุยกันเออไปทำงานเอ้ยเอ้ยชื่ออะไร ใช้คำว่าเพื่อนไว้ย
อืม ไม่ต้องห่วง ถือว่าฟื้นฟูวิชา ก็ไม่ได้เดินสายนี้มานานนะ
ถูกต้องครับก็รักเดียวอะเนาะก็แค่กวิน
นะรักเดียวไม่ดีอ่ะ
มันรักเดียวมาแล้วอะเนาะ อืม
กางเกงเราเป็นลายสก๊อตเวนเอ้ย
อันนี้เฮียแวนเมื่อวานเฮียแวนแม่งไม่เอ็นจีเลยว่ะเพื่อน
ทำไมอะ
แม่งโคตรเลยพวกกูด่ากันอยู่
ทำไมวะ
ไม่ยอมให้ไกด์ยิงไอ้สัตว์
เจอไอ้จูยัง
อ๋อ ฮะ
เฮีย
เจอไอ้จูยัง
เยอะ
เจอแล้วแม่แต่งตัวเป็นแบดบอยอยู่
เป็นสภาแล้ว
แต่งตัวอย่างเงี้ย
เอ๊ะแล้วผมได้ข่าวอาตู้ยังอยู่บ้านประเทศเนี่ย
อ่ะ
ไม่อยู่แล้วน้องไปตั้งนานแล้ว
ไปนานยังไปนานแล้วใช่ปะ
เออ
ถ้าไปนานแล้วก็โอเคผมคิดว่าตู้ไปโจจางพวกสเปิร์ม
ฮะ ถึงวะ
ไม่ใช่นั่นน่าคนละคนผมปล่อยไป
อ๋อตู้ไปตั้งแต่นู้น
อืมดีละ เฮ้ยแม่งแปลกๆเหมือนกันนะเรื่องเก่ามาคุยกับผู้หญิงอะ แต่มันก็รู้สึกดีเหมือนกันนะเนี่ย เหรอ
นะเว้ยชีวิตมึงต้องหลั่นล้าเว้ย